มาค่ะทุกคนมากินตำกุ้ง ตำข้าวโพดไส้กุ้งค่ะทุกคนค่ะกับบรรยากาศฝนตกเดี๋ยวจะพาไปดูทุกคน มาดูนะคะบรรยากาศฝนตก ตอนนี้บนท่านข้าวตกค่ะทุกคนค่ะแล้วน้ำก็ท่วมหน้าบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีเสียงฝนเสียงอึ่งเสียงกบเสียงแกดปะปนกันไปกับขออภัยน้ำด้วยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ขอท้องดังๆนะเพราะว่าฝนตกแรงมากทุกคนทั้งลมทั้งฝนทั้งฝ่าห้องทั้งโอ้ยสารพัดยางค่ะทุกคนค่ะหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงๆไม่เกินจริงเดี๋ยววันนี้ ข้าวจิมาตามเขาโพดแต่ว่าจะเป็นกุ้งยังก็กุ้ง <laughs> เกิดสิว่ากุ้งสดโอ้ไม่แห้งกุ้งซุกนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะมาลวกกุ้งก่อนอันดับแรกเลยนี่กุ้งของเรานะจ๊ะใส่ลงไปน้ำเดือดกดบัวบัวนี่เอาแบบสะดุ้งสะดุ้งพอ นะคะ เดี๋ยวให้จะปิดเตาเลยเพราะว่าเรายังไม่เอาขึ้นนี่โอเคมา ต่อไปเราจะมาตำพริกกระเทียมค่ะใส่ลงไปหมดเลย ขออนุญาตปรุงเคียงก่อนโอ้ยไม่จะไปเจ็บเจ็บเจ็บคอ <laughs> ติดอ่าง ของแห้งไหล ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่ว่าแบบฝนตกแห้งเนาะ แล้วเสียงอึ้งอ่างอึ้งอ่างเต็มไปหมดค่ะทุกคน มาเดี๋ยวห้าสิบไปตำข้างล่างดีกว่าข้างบนมันตำยากจ้า นี่ บรรยากาศแบบนี้มันต้องกินอะไรเธอ บรรยากาศแบบนี้มันต้องกินตำบักหุ่งเอา <coughs> คือไอวะ ลมกับแห้งพอกันค่ะพี่น้อง ลมแรงมาก ไปพอแล้วเดี๋ยวเผ็ดเกิน มาค่ะ ข้าวโพดของเราลืมบอกข้าวโพดของเราต้มแล้วเรียบร้อย เลยอะไรเร็ว นี่ใส่เครื่องปรุงลงไป อู้มะเขือเทศงามค่ะ สวยมากมะเขือเทศสวยมาก โอ้ยมีดเพิ่นกับจะแมนนอฮือบาดใดกับบาดนั่นเอาโลด นี่ มะนาวค่ะเหมือนเดิมอีกหนึ่งลูก อ้วก ได้ยินเสียงฝ่าห้องบ่ นี่ว่าเป็นยังข่อยห้องแข่งฝ่าเลย ห้องดังๆโหลด มาเดี๋ยวเน้งๆก่อน เน้งๆก่อนนะบอกน้าก่อน บอกน้าน้ำไหลค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ มันกันมาอยู่อีหลี <laughs> มาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ เครื่องปรุงเราสูตรเดิมเลยนะทุกคน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ ปลาตาลิโตนน้ำมันนี่เนาะ ใส่ลงไปหมดเลย นี่ อร่อยแน่ มา ต่อไปเราจะเน็กๆเข้ากัน เนื้อยั่วเข้ากันนะคะ นี่ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวชิมน้ำก่อน แซ่บแล้ว อร่อยเลย อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะตักกุ้งขึ้นมาเนี่ย ปิดไฟแล้วเนาะ ว้าวว้าว ดู กุ้งเลิศไหม เลิศมาก ไปใส่ไปค่ะ คิดว่าซีมบ่
บ่เหลือ
บ่เหลือ บ่เหลือนี่คือของบ่เหลือหรือว่าเขาบ่อิ่มหรือว่าจังไหน
เอาไปอยู่
แล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไปค่ะทุกคน ขออนุญาตใช้มือกวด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 นะคะ มาแบบเดี๋ยวเก็บของก่อนโอ๊ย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  มันรกรุงรังมาก ใส่จานนี้พอไหมเธอว่า
หล่น
ไม่เป็นไรเราจะใส่ ถามทำไม อันนี้ เฮาสีบอตำ เครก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  โอ้ นี่ค่ะ ข้าวโพดก็สิมุนๆแน่เพราะว่ามีดบ่คม อืด ปาดโถ มึง โอเค พอ จบ จบค่ะ อุ้ยเราจะเทได้ไหมวะเธอ หรือว่าเราจะเปลี่ยน หรือว่าเราจะเปลี่ยนถ้วยจานดีวะ ขออนุญาตตักก่อนดีกว่าเนาะ ตักก่อน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากช่วงนี้ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝนเนาะ ว้าว มันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันอร่อยชัวร์เนี่ย เอามาได้ใส่วะ เอามาได้ใส่วะ คิดได้ไงวะ คุณคูณตุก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 ไปเลย เพราะเราน่ะเนาะ เดี๋ยวใส่อีกคำหนึ่ง เนี่ย เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยว มาไหนเดียวเด้ เรื่องอย่างหรือเปล่า ขาดบ่ได้เลย ขาดบ่ได้เลย อันนี้บ่ได้เลย ขออนุญาตชิมค่ะ กินใส่กัน เชียร์ส <laughs> อร่อยมาก ขอไปดูค่ะคุณค่ะอร่อยมากไป